สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเกี๊ยวซ่าทานกันนะคะ ด้านหนึ่งกรอบข้างหนึ่งนุ่มนะคะ เราจะเริ่มจากการ ล้าง กะหล่ำปีพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาสับนะคะ จากนั้นก็นำมาโรยด้วยเกลือ ขยำให้โดนเกลือให้ทั่วนะคะ แล้วก็หมักไว้ สิบ นาทีค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆ แอดมินขึ้นไว้ให้พร้อมอัตราส่วนดังนี้เลยค่ะ ปกติต้องใช้หมูติดมันนะคะ แอดมินหาหมูติดมันไม่ได้ก็เลยใช้หมูเนื้อแดงบดธรรมดาค่ะ หมักไส้ค่ะ เราจะใช้โชยุนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำมันงาค่ะ ใส่พริกไทย น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นวดประมาณ สอง นาทีนะคะ จากนั้นเราก็เติมแป้งมัน ฮ่องกงลงไปค่ะ นวดต่อค่ะ นวดอีกประมาณ สาม นาทีนะคะ จากนั้นก็นำต้นหอมกับขิงสับใส่ลงไป จากนั้นเราก็นำกะหล่ำปีที่เรา หมักไว้มาบีบน้ำออกให้หมด จากนั้นก็ใส่ลงไปในกะละมังหมูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ คลุกเคล้าใจเย็นๆให้ทั่ว จากนั้นก็ พักไว้เตรียมห่อได้เลยค่ะ วันนี้จะใช้แผ่นเกี๊ยวสำเร็จรูปนะคะ ซื้อจากแมคโครค่ะ ตักไส้ใส่นะคะ ใครถนัดห่อแบบไหนก็ห่อได้เลยนะคะ แอดมินจะ ถนัดแบบนี้ก็จะห่อแบบนี้ค่ะ แค่ใช้มือบีบลงไปธรรมดาก็ได้ไม่ต้องจับจีบก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วก็กดให้แน่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ ใส่น้ำมันในกระทะ เรียงเกี๊ยวของเราลงไปให้เต็มกระทะเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ พอเราเรียงเกี๊ยวให้เสร็จแล้วเราค่อยเปิดไฟค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการ ทอดนะคะ พอเราเปิดไฟเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมแป้ง แป้งเค้กใส่น้ำลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้แป้งละลายนะคะ แล้วก็นำไปเทลงในกระทะที่เราเปิดไฟไว้แล้วค่ะ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของแผ่นของตัวเกี๊ยวนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ จนน้ำแห้งค่ะ ช่วงที่เรารอเราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่จิ๊กโฉ่วลงไปแล้วก็ใส่ น้ำมันงาลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กระทะเราก็แห้งพอดีแล้วก็จะใส่ น้ำมันงาโรยลงไปค่ะ พอแห้งสนิทเราก็นำมาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมมาก เราก็จะตักออกมาค่ะ ตัดเข้าไปเนื้อตุมๆ ไส้ตุมๆเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ